สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเลขวิ่งนะครับวิ่งล่างตัวเดียว เป็นสูตรใหม่นะครับเป็นสูตรใหม่เพิ่งสถิติเข้ามา4งวดติดนะครับ งวดนี้งวดที่5นะครับที่เราจะมาลุ้นกันว่า จะมีมาหรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือเปล่าสำหรับสูตรวิ่งล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube นะครับเดี๋ยวเราจะมีสูตรดีๆมาฝากกันให้ฝึกคิดฝึกคำนวณกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรเลขวิ่งล่างตัวเดียวสูตรนี้นะครับ สถิติก็ยังไม่ยาวนะครับ4งวดที่เข้ามา งวดแรกนะครับคืองวดที่ออก29 3ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันก็จะเป็น ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1นะครับ หน่วยหน้าคอ1ร้อยท้ายคอ1 10ท้ายคอ1นะครับเดี๋ยวเรามาตามลุ้นกันนะครับงวดนี้ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับ4บวก4บวก4นะครับ4 3เป็น12นะครับได้เลข2ผลรางวัลที่ออกงวดนี้29นะครับเลข2เข้ามาที่หลัก10งวดต่อมานะครับ4บวก5เป็น9 9บวก1เป็น10นะครับได้เลข0ผลรางวัลที่ออก70เลข0ตัวนี้เข้ามาที่ หลักหน่วยนะครับงวดที่2เข้ามาที่หลักหน่วย งวดที่3นะครับ4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9ผลรางวัลที่ออก6 9นะครับงวดนี้เลข9เข้ามาที่หลักหน่วย งวดต่อมานะครับ3บวก0บวก0ได้เลข3นะครับผลรางวัลที่ออก2 3เลข3เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับงวดนี้มาที่หลักหน่วย งวดที่4เข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ เรามาดูของงวดนี้นะครับงวดนี้1บวก1ได้2 2บวก6ได้เลข8นะครับ8ตัวเดียวเพียวๆนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งไหนของ2ตัวล่างนะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งตัวเดียวนะครับ ได้เลข8นะครับงวดนี้จะมีเลข8หรือเปล่านะครับสำหรับ2ตัวล่างรัฐบาลประจำงวดวันที่1กันยายนนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับ บวกด้วย หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1แล้วก็หลัก10ของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ3ตำแหน่ง ก็ลองคิดคำนวณดูนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ